นะก็มี case study นะมี case study มาให้ฟังในเรื่องของ การทำทานเนี่ยนะ case study การทำทาน จะลองฟังดูนะ พอดี โยมพิสุก็ส่ง case study มาเออบอกน่าสนใจนะเอามาให้ให้ให้ศึกษากันเราจะเปรียบเทียบสองเคสนะ แต่ว่าตัดมาแล้วเฉพาะข้อความสำคัญตัดมาสั้นๆนะว่าเออการที่เราทำบุญเป็นประจำนะเป็นอาจินกรรมกับการที่เราทำบุญ แบบ เป็นช่วงมันช่วงมันช่วงเนี่ย นะบุญมันหนุนได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรและทำให้ก่อนตายเนี่ย เคสหนึ่งเนี่ยพอละโลกไปแล้วเนี่ย ไปสุคติก่อน ส่วนเคสหนึ่งเนี่ยพอละโลกนี้ไปแล้วเนี่ย ไปอบายก่อน แต่พอละจากอบายเนี่ยอัตภาพจากอบายภูมิที่ละไปแล้วเนี่ยก็จะ ไปสู่ สวรรค์ชั้นจตุม นะหลวงพ่อท่านเล่าไว้งั้นนะฝันในฝันนะ
พ่อป่วยเป็นอัมพาตครึ่งตัวเมื่ออายุได้สามสิบห้าปี ป่วยนานถึงสิบเจ็ดปี ก็เสียชีวิตเมื่ออายุได้ห้าสิบสอง ก่อนป่วยคุณพ่อก็ดื่มเหล้าบ้าง พอป่วยก็ยิ่งดื่มทุกวัน ก่อนเสียชีวิตสามปีคุณพ่อก็เลิกดื่มเหล้า และอาซึ่งเป็นน้องของคุณพ่อ ก็ทำอาหารให้คุณพ่ออธิษฐาน ใส่บาตรทุกวันพระ ซึ่งพ่อก็ตั้งใจทำบุญด้วยความปีติ จึงเขานมัสการถามคุณครูไม่ใหญ่ว่า คุณพ่อของลูกตายแล้วไปอยู่ภพภูมิใดเจ้าคะ วิบากกรรมอะไรทำให้เสียชีวิตตั้งแต่อายุได้ห้าสิบสอง และเป็นอัมพาตตั้งแต่อายุสามสิบห้าเป็นนานถึงสิบเจ็ดปี ลูกๆทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านเช่นสร้างพระธรรมกายประจำตัว และลานธรรมจารึกชื่อท่าน และทำบุญอื่นๆท่านจะได้รับหรือเปล่าคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะก็มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อให้ใจสบายก่อนนั่งธรรมะ มีความรู้บ้างก็ติดขาติดแข้งกันไป ที่พ่อแขนขาลีบและค่อยๆหมดแรงนั้นก็คือ อดีต พ่อเป็นนักมวยเก่า รูปหล่อ ได้ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ โดยเตะ ทำให้ กระดูกสันหลังของคู่ต่อสู้น่ะเคลื่อน แต่ไปข้างหลังน่ะตุบลงไป ทำให้บาดเจ็บ ขาลีบ และก็ค่อยๆหมดแรง จนเป็นอัมพาต ไม่ใช่เป็นวันนั้นนะ หมายความว่าหลังจากที่กระดูก หลังเคลื่อนแล้วก็ค่อยๆ เป็นอาการเดียวกับที่พ่อเป็นในปัจจุบันเนี่ย วิบากกรรมนี้จึงทำให้ท่านมีอาการดังกล่าว แต่ท่านทำโดยไม่ได้เจตนาที่จะให้เขาเป็นอัมพาต คือก็ต่อสู้กันธรรมดาเหมือนนักมวยต่อยบนเวที ต่างก็ไม่ได้โกรธกันหรอกนะ แต่ว่ามันเป็นอาชีพ ก็มาลุยกัน เนื่องจากไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เขาเป็นอัมพาต จึงไม่มีใครในชาตินี้ที่จะทำให้ท่านเป็นอัมพาต แต่แม้เป็นกรรมไม่มีเจตนาแต่กรรมนั้นก็ส่งผล เป็นอัมพาตด้วยตัวเอง คือค่อยๆเป็นทีละน้อยตั้งแต่อายุสามสิบห้า ถึงอายุห้าสิบสองเป็นอยู่สิบเจ็ดปี ที่เสียชีวิตตอนอายุห้าสิบสองนั้นก็เพราะคู่ต่อสู้คนนั้นได้ตายด้วยโรคอัมพาต และเป็นอาการเดียวกับพ่อในวัยเดียวกันจ้ะ พอตายครบเจ็ดวันเจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปยมโลกทันที เพื่อพิจารณาบุญบาปจากพญายมราช แล้วก็ถูกพิพากษาให้ไปรับผลบาปก่อนรับผลบุญ เพราะมีบาปมากกว่าบุญ ดังนั้นจึงถูกนำไปกรอกน้ำทองแดง เพราะกรรมสุราก่อน ก่อนที่จะไปเจออย่างอื่นน่ะ แต่บุญที่ลูกอุทิศไปให้น่ะ ทำให้ท่านได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษ แต่ก็ยังไม่หมดกรรม ยังโดนกรอกอยู่ ต้องทำบุญอุทิศไปให้อีก ถ้าหมดวิบากกรรมจากยมโลกแล้วเนี่ย บุญท่านจึงจะให้ผล บุญท่านกับบุญลูกเนี่ย จะส่งท่านไปอยู่ชั้นจตุมหาราชิกาทีเดียว แต่ว่าอยู่ในระดับล่างๆนะ ตามกำลังบุญที่ท่านทำเองบ้างและที่ลูกอุทิศไปให้บ้าง
อ่ะนี่ก็เป็นเคสที่หนึ่งนะ เคสที่หนึ่งที่ พอป่วยก็กินเหล้าอ่ะมาตลอดนะแล้วก็มีสามปีสุดท้ายก่อนตายก่อนละโลกเนี่ยลูกก็ดูแลอย่างดีนะทำกับข้าวให้ใส่บาตรท่านก็ใส่บาตรใส่ทุกวันพระด้วยความปลื้มปิติใจ นะเคสเนี่ยนะ นี่เคสที่หนึ่งพอละโลกไปนี่ ทำให้ไปเกิดใน ยมโลกก่อนนะแล้วก็โดนตักทนทรมานโดยเอาน้ำทองแดงกรอกก่อนเพราะว่าวิบากกรรมที่ดื่มเหล้ามาชิงช่วง ก่อนบุญอื่นนะ ก่อนวิบากอื่นด้วยก่อนบุญอื่นด้วยเมื่อหมดกรรมนั้นนะ นะแต่ก็คือเบานะเบาลงละ พระลูกอุทิศบุญให้ พอหมดกรรมนั้นน่ะ คนเนี้ยก็จะได้ กรรมบุญของเขาเองเนี่ยที่ได้ใส่บาตรวันพระนะ แล้วก็ บุญของลูกที่อุทิศไปให้นะ ผสมรวมกันก็จะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา นะแต่ว่าชั้นจตุแบบจตุนี้มันมีความละเอียดที่แตกต่างกันนะเป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง นะได้ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก่อนนะแต่พอไปอยู่ตรงนั้นเสร็จนะ ถ้าเคสเต็มเนี่ยเขาหลวงพ่อจะขยายความเลยบอกว่า พอไปอยู่อ่ะถ้าบุญมันน้อยนะก็ตกลงมาอีกนะเดี๋ยวลงมาอีกแต่ว่าถ้าอยู่แล้วก็ ลูกก็ส่งบุญให้เรื่อยๆเสร็จแล้วก็ตัวเองก็ประพฤติบำเพ็ญสมณธรรมอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุนั่นแหละก็จะต่อไปได้เรื่อยๆเงื่อนไขอยู่ตรงนั้นนะ ต่อมาอีกเคสหนึ่งนะเคสนี้สั้นนะไม่นานประมาณหนึ่งนาทีเป็นตัวอย่างเนี่ยนะก็เป็นเคสที่ ทำบุญทุกวันนะทำบุญทุกวัน นะลองฟังดูนะ
พ่อดื่มสุราสูบบุหรี่ตั้งแต่หนุ่มๆจนถึงอายุเจ็ดสิบปี จึงเลิกดื่มสุราและเลิกสูบบุหรี่ นอกจากรับราชการครูพ่อก็ทำงานอดิเรกอื่นๆเช่นทำปลาร้าปลาสร้อยขายน้ำปลา และยังทำลูกแป้งที่ใช้สำหรับทำเหล้าขาย นอกจากนี้พ่อยังเลี้ยงหมูขาย <laughs> เอาทุกอย่างเนี่ย เมื่อลูกๆจบการศึกษาพ่อก็เลิกทุกอย่าง เลิกดื่มเหล้าเลิกสูบบุหรี่และเลิกค้าขายดังกล่าว คุณพ่อมีกรรมอะไรจึงฟุบลงไปกระทันหันและไม่รู้สึกตัว ก่อนเสียชีวิตต้องทรมานอยู่ถึงห้าเดือน ขณะนี้พ่ออยู่ภพภูมิใดต้องทำบุญอะไรจึงจะช่วยให้ท่านมีความสุข พ่อตายอายุแปดสิบหกปี ที่อยู่ดีๆก็เกิดฟุบหน้าลงในขณะรอยใส่บาตร ก็เพราะกรรมปาณาติบาต ตามมาทัน ปาณาติบาตที่เคยฆ่าสัตว์ทำอาหาร ในปัจจุบันนี้เนี่ย ที่หนักๆนอกเหนือจากทำปลาร้าปลาสร้อยคือเลี้ยงหมูขายให้เขาเอาไปฆ่า และบางทีก็ฆ่ากินเองด้วย โดยทุบที่คอหมูจนตาย ตรงหัวตรงคอนะ กรรมนิมิตสลับกันโดยเห็นภาพทำบาปฉายมาก่อน สลับกับภาพทำบุญที่ตัวเองทำเป็นประจำ เช่นเช่นใส่บาตรและสร้างองค์พระเป็นต้น ทำให้บุญที่ทำในช่วงท้ายพยุงไม่ให้ไปนรก และชิงช่วงส่งผลก่อน คือบุญในช่วงสุดท้ายเนี่ยชิงช่วงเอาไปก่อน เพราะฉะนั้นบาปจึงยังไม่ได้ช่อง
นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะ ในความ เหมือนของสองเคสนี้เนี่ยนะของ case study ที่หลวงพ่อพูดถึงเนี่ยของ case study เนี่ยนะ คือ ทำบาปมาก่อน ทั้งสองเคสเลย นะคุณพ่อเนี่ยสองคน ทำบาปมาก่อน ทำมาเป็นอาจินกรรมทั้งดื่มเหล้าบ้างฆ่าสัตว์บ้างอะไรต่างๆบ้างนะทำอาหารบ้างทำมันเลี้ยงชีพบ้างนะแล้วก็อย่างคนในเคสล่าสุดเนี่ยเคสหลังนี่คือทำมิจฉาวานิชาด้วยนะคือค้าหมูค้าสัตว์เพื่อนำไปฆ่า แล้วบางทีก็ฆ่าเองด้วยนะ ฆ่าเองด้วยแต่ว่าเมื่อละโลกเนี่ยนะ ความต่างนะความต่างของสองเคสนี้เมื่อกี้เคสที่เหมือนกันคือ ไอ้ไอ้กรณีที่เหมือนกันคือ ตอนแรกก็ปฏิบัติไม่ดีมาปฏิบัติทางที่ไปสู่ ชักไปสู่ทุคติมานะทั้งสองคน แต่ว่าพอช่วงท้ายนะก็ได้เลิก การกระทำแบบนั้นทั้งสองคน นะแล้วก็ลูกดูแลดีทั้งสองคน นะให้ พาสร้างบุญทั้งสองคน นะ แต่ว่าต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่เคสแรกเนี่ยพอละโลกปุ๊บ คตินิมิต มันส่งไป สู่อบายก่อน นะไปสู่อบาย ส่วนเคสสองเนี่ย ไปสุคติก่อนนะ ในดีเทลของการปฏิบัติที่ต่างกันนะในที่ส่งผลต่างกันตรงนี้ ก็คือในเคสที่สองนั้นนะ ลูกเนี่ยชักนำให้ทำบุญทุกวันนะ อ่าแต่ว่าในเคส ในเคสแรกที่ไปไปพัดไปสู่อบายนะไปโดนกรอกน้ำทองแดงก่อน ทำเฉพาะวันพระ นะพอวันพระก็ใส่บาตร แล้วลูกก็ทำแล้วพ่อก็ปลื้มใจได้ใส่บาตร แต่ว่ามันไม่พอในการพอจะ หลับตาลาโลกปุ๊บ จิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสทุกขติเป็นที่ไปจิตผ่องใสไม่เศร้าหมองสุคติเป็นที่ไป พอหลับตาลาโลกทั้งสองคนนั้น ทั้งสองคนนะพ่อของทั้งสองเคสเนี่ย คตินิมิตเนี่ยปรากฏขึ้นภาพบุญกับภาพบาปสลับกัน บุญกับบาปสลับกันทั้งสองคนเลย แต่ว่า เนื่องจากว่าในเคสแรกนั้นน่ะ ภาพบาปมันมาแซงมากกว่า เพราะว่าดื่มเหล้าทุกวันเป็นอาจินกรรมทุกวัน พอเลิกก็ไม่ได้ดื่มแล้วแหละแต่ว่าภาพในใจมันยังฝังอยู่ พอสร้างบุญภาพบุญที่ทำ มันเป็นภาพที่ทำวันพระละครั้งวันพระละครั้งวันพระละครั้ง ความหนาแน่นมันไม่พอ ภาพบาปมันวิ่งมาก่อน มันแซงมาก่อน เลยยังไงก็ไม่พ้นไป โดนจับกรอกน้ำทองแดงก่อน ส่วน เคสที่สองนั้นน่ะ เคสที่สองนั้นก็ ภาพบุญเนี่ยมันหนาแน่นกว่า นะมันหนาแน่นกว่าคือทำบุญทุกวัน ใส่บาตรทุกวันทำบุญทุกวันนะ ภาพบุญหนาแน่นกว่าพอจะหลับตาลาโลกบุญบาปกับบุญสลับกันบาปกับบุญสลับกัน ชิงกันนะ แต่สุดท้ายภาพบุญหนาแน่นกว่าชนะ นั่นนะเลยไป สุคติก่อน จตุมเหมือนกันนั่นสิเออจริงๆเคส เคสหลังเนี่ยนะที่บอกว่าถ้าไปอยู่จตุมแล้วเนี่ย ถ้าหมดบุญก็ ลงมา ลงมาตกนรกเลย บาปได้ให้ผลก่อน นะแต่ว่าถ้าอาศัยกำลังบุญที่ลูกส่งไปแล้วก็ อุทิศบุญไปให้แล้วก็ เองก็ทำภาวนาไปเนี่ยก็จะอยู่บนสวรรค์ ฉะนั้นน่ะได้ต่อเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไง นะ ก่อนจะสรุปตรงเนี้ยนะอยากให้เราเห็นนิดนึงว่า วัฏฏะสงสารนี่อันตราย ในเคสแรกที่เราบอกเลยแล้วบอกว่าเอ๊ะทำไมแล้วทำไมต้องให้ไปสุคติก่อนถ้าในเมื่อกรณีบอกว่า คือคือพระองค์ทำงี้นะพระองค์เอานิ้วเนี่ย จิ้มลง เอานิ้ว เอานิ้วเล็บเนี่ยจิ้มลงดิน แล้วก็ถามภิกษุว่าภิกษุ ฝุ่นในเล็บมือของเรากับฝุ่นในมหาปฐพีที่ไหนมีมากกว่ากัน ภิกษุก็ตอบว่า เทียบส่วนกันไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า ฝุ่นในเล็บมือของพระองค์เนี่ยมันเทียบส่วนกับฝุ่นในมหาปฐพีไม่ได้เลย พระองค์ก็เลยบอกว่านั่นเป็นเช่นนั้นแหละภิกษุ บุคคลผู้เกิดเป็นมนุษย์แล้วจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้น เหมือนฝุ่นในเล็บมือของเราแท้ที่จริง หมู่สัตว์ทั้งหลายไปเกิดในเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานทั้งสิ้นไปทุกขติ เสียส่วนมากเลยเป็นฝุ่นในมหาปฐพีเลยอย่างนั้น เราดูสิในบ้านเราอ่ะคนกับสัตว์อะไรเยอะกว่ากัน <laughs> มีแต่สัตว์นั้นเยอะเลยนะ อ่ะแล้วพระองค์ก็ทำอีกเอานิ้วจิ้ม แล้วเป็นไง แล้วก็ ถามฝุ่นในเล็บมือเรากับฝุ่นในมหาปฐพีที่ไหนมากกัน ภิกษุก็ตอบเหมือนเดิมเทียบส่วนกันไม่ได้ พระองค์ก็บอกบุคคลนะ เป็นเทวดาแล้วได้กลับมาเปิดเมื่อละจากอัตภาพของเทวดาแล้วเนี่ยเทวภูมิแล้วเนี่ยได้มาเป็นมนุษย์เนี่ย มันฝุ่นในเล็บมือ ที่เหลือจากเทวดาไปไงหมดกำลังบุญนู่นไปอบายต่อ อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บอกว่า บุคคลเมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วได้กลับมาเกิดเป็น เมื่อละอัตภาพนี้แล้วไปเกิดเป็นเทวดาก็เหมือนฝุ่นในเล็บมือที่เหลือไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน เนี่ย มันส่วนน้อยนะที่จะได้ไป ไปสุคติ <laughs> ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของง่ายนะเพราะฉะนั้นภพภูมิมันไปถึงกันได้หมด แต่มีความยากอยู่ตรงที่ว่า ถ้าอยู่ในภูมินะในภูมิของของอบายภูมิเนี่ยมันสร้างสร้างบุญได้ได้ยากเลย ไม่มีโอกาสสร้าง แต่นี่ดีหน่อยลูกส่งบุญไปให้ที่อยู่ในอบายภูมิส่งบุญไปเมื่อบุญได้ช่องปุ๊บแล้วบวกกับบุญพ่อที่เคยทำปรุงขึ้นไปบนสวรรค์ได้ ซึ่งเป็นเคสที่น้อยมาก นะตรงนั้น แล้วถ้าเกิดจับพลัดจับผลูไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะเป็นยังไง ถ้าเหมือนคือมันชิงกันอยู่อะถ้าไปสุคติเนี่ยมีโอกาสสร้างบุญเจอกัลยาณมิตรเจอใครสร้างบุญต่อมันไปได้แต่ถ้าไปทุคติเนี่ยโอ้โห ยิ่งยาก นะเหมือนอย่างเคสหนึ่งเลยเนี่ยเคสที่ในยุคพุทธกาล ภิกษุชื่อพระติสสะนะมีพระชื่อพระติสสะ กำลังบุญท่านเนี่ยจริงๆไปได้ถึงสวรรค์ชั้นดุสิตนะ พระติสสะเนี่ย ก็เป็นพระในยุคพุทธกาลท่านก็ทำความดีในพระศาสนามากเลยนะแต่ท่านยังไม่บรรลุอรหันต์ ทีนี้ ก่อนที่ท่านจะละอัตภาพไปเนี่ยมันมีโยมมาถวายผ้าจีวรเนื้อดีให้ท่าน เป็นจีวรเนื้ออย่างดีเลยท่านก็ชอบเลยชอบโอ้จีวรเนื้อดีมากเลย อยากจะห่มแต่พอดีวันนั้นฉันอาหารแล้วมันจุก นะแล้วลมมันก็ดันขึ้นปุ๊บเสียตายพอดีเลย จิตเนี่ยผูกกับจีวรนะตายปุ๊บจิตผูกกับจีวรนะ พอผูกกับจีวรเสร็จแล้วเป็นไง ก็เลยไปเกิดเป็นตัวเลนเข้าไปอยู่ในจีวรนะ จากมนุษย์นะจากพระด้วยไปเกิดเป็นตัวเลน พอไปเกิดเป็นตัวเลนเป็นไง ภิกษุก็เห็นว่า พระติสสะนี่มรณภาพแล้วก็จะไปเอาจีวร ผืนนั้นมาใช้ พระสัมมาเจ้ารู้พระสัมมาเจ้าก็บอกว่าภิกษุ เธอทิ้งไว้ก่อน เจ็ดวันนะค่อยไปเอาอย่าเพิ่งไปเอา เพราะอายุของแมลงของไอสัตว์ไอตัวเลนเนี่ยมันมีอายุขัยหนึ่งชาติของมันนะแค่เจ็ดวันมนุษย์แค่นั้นเอง หนึ่งชาติของมันนะแต่ว่าอยู่เป็นชาตินะความรู้สึกของของตัวเลนตัวนี้ ในชาตินั้นเนี่ย พระองค์บอกว่าถ้าภิกษุไปเอาจีวรมาใช้ก่อนเนี่ย ตัวเลนตัวเนี้ยจะเกิดความโกรธมากเพราะหวงอยู่ในจีวรนี้ หวงแล้วก็จะทำนึกด่าพระ ที่มาเอาจีวรนั้นไป พอนึกด่าอย่างนั้นจะทำให้ตัวเลนตัวนี้นะ เมื่อละอัตภาพไปแล้วเนี่ยถูกความโกรธนั้นน่ะแผดเผาและใจเศร้าหมอง ไป สู่มหานรก นี่ จากพระมาเป็นตัวเลนแล้วถ้าไม่เจอพระเจ้าไปมหานรกต่อเลย เห็นไหมนิดเดียวเองแต่พระเจ้าบอกว่ารอเจ็ดวันนะเดี๋ยวค่อยไปเอาพอเจ็ดวันน่ะ นะตัวเลนเนี่ยมันก็ใช้ชีวิตอยู่กับจีวรชาตินี้ ความหวงในจีวรความนึกในจีวรมันเริ่มคลายเริ่มคลาย เริ่มคลายละจากอัตภาพนั้นปุ๊บกำลังบุญที่มันได้สั่งสมไว้ ตอนมันเป็นพระเนี่ย ละอัตภาพนั้นปุ๊บคลายจากจีวรปุ๊บบุญส่งมาถึงดุสิตบุรีเลยสวรรค์ชั้นดุสิตเลยนะ เนี่ย ถ้าตายปุ๊บแล้วไปสวรรค์ชั้นดุสิตเลยนี่พอว่าเห็นไหมแต่พอติดผูกนิดเดียวไปเป็นตัวเลนเลยเป็นสัตว์เดรัจฉานเลยโอ้โหอันตรายมาก แล้วถ้าไม่มีพระเจ้าอยู่มันเกิดอะไรขึ้นพระไปเอา จากจะไปดุสิตเนี่ยกลายไปไป มหานรกแล้วไปอยู่อีกยาวนานเลย เนี่ยโอ้โหอันตรายนะวัฏสงสารเนี่ย แล้วทำไมถึงต้องได้อัตภาพเป็นในฝั่งสุคติ เพราะมันสร้างบุญต่อได้ นะสร้างบุญได้ง่ายสร้างบุญต่อได้แล้วต่อบุญมันจะได้กรรมเก่าได้มาส่งผลน้อยวิบากเก่ามาส่งผลน้อยไม่ต้องมาตัดรอนมาก นะ แล้วมันจะได้วนมาเกิดเป็นมนุษย์นะถ้าเกิดว่าละอัตภาพจาก จากมนุษย์แล้วไปสู่อบายแล้วจะได้กลับมาเกิดในสุคติอีกนะ โอกาสยากเหมือนอะไรเหมือนเต่าตาบอดนะที่เคยเล่าให้ฟังนะ อ่าที่เหมือนเต่าตาบอดลอยอยู่ในแม่น้ำใช่ไหม อ่าไม่ใช่แม่น้ำหรอกนะลอยอยู่ในมหาสมุทรร้อยปีหัวจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำหนึ่งครั้ง นะแล้วในมหาสมุทรนั้นมี เขาเรียกเสวียนหญ้านะนะแต่ว่ายกตัวอย่างง่ายๆคือเหมือนห่วงยางอะลอยอยู่ในมหาสมุทร ร้อยปีโผล่มาครั้งหนึ่งเต่าตัวนี้ตาบอดด้วยเต่าตาบอดตัวนี้โผล่ขึ้นมาปุ๊บไอ้ครั้งที่หนึ่งร้อยปีที่โผล่มาครั้งนึงหัวเข้าไปอยู่ในห่วงยางแล้วพอดี เท่ากับโอกาสของการได้กลับเมื่อพัดไปสู่อบายแล้วจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะอะไรถ้าสมมติเราเกิดไปเป็นเสือ เสือมันกินพืชหรือกินสัตว์ เสือมันกินสัตว์เพราะฉะนั้นมันปาณาติบาตทุกวันโทสะอยู่ในใจกับมันทุกวันจิตมันโอ้พอละอัตภาพจิตมันเศร้าหมอง ถ้าไม่เจอกัลยาณมิตรไม่เจอใครไปโปรดว่าเออเสือเอ้ยเอ็งได้อัตภาพนี้มานะเพราะว่าเอ็งไปเบียดเบียนผิดศีลอะไรต่างๆมาแล้วนะชาตินี้ตั้งใจรักษาศีลเถอะแล้วมันก็งดไม่กินเนื้อเลยจนมันตายอันนั้นนะมันก็มีโอกาสไปสู่สุคติ นี่ยากใช่ไหมไม่ใช่ของง่าย จะพลัดไปสู่อบายแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่โอ้ยากนี่พวกเราทุกคนเนี่ยได้สภาพความเป็นมนุษย์นี่คือได้ของยากมาแล้วแต่สำคัญว่ายังไงจะไปแล้วไปสุคติ ก็เลยต้องมาชวนพวกเราทุกคนสร้างบุญนะเอ่อเมื่อเราได้รู้ความจริงของโลกและชีวิตตามคำสอนพระเจ้าแล้ว สร้างบุญให้ต่อเนื่องนะนี่บุญง่ายๆที่เราสร้างต่อเนื่องเลยตอนนี้แม้จะมีสถานการณ์โควิดก็ตาม ก็ชวน เข้าซูมมันถวายภัตตาหารให้ต่อเนื่องทุกวันทุกวันทุกวัน เหมือนที่ใน case study ที่เขาพาพ่อเขาใส่บาตรทุกวันนะถวายภัตตาหารต่างๆทุกวัน นั่นแหละเมื่อเมื่อถวายทุกวัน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  นะเข้าซูมดูจะได้เป็นภาพติดตานะภาพติดตาติดใจว่าวันนี้เราถวายภัตตาหารถวายภัตตาหารถวายภัตตาหารทุกวัน นะนะให้ดีก็หยอดกระปุกด้วย มีโอกาสก็เอา วันพระก็เอาไปรวมทำบุญสักครั้งหนึ่งแต่ว่าเราหยอดกระปุกไว้ก่อน ในแต่ละวันทำบุญถวายภัตตาหารนะแล้วก็ดูซูมไป หยอดกระปุกทำบุญถวายสาธุถวายภัตตาหารนะหยอดกระปุกไปแล้วก็ดูช่องซูม นะฟังพระสวดพาหุงไป ฟังเสียงพรพระไปให้ฟังอยู่ในใจฟังอยู่ในใจฟังอยู่ในพอจะหลับตาลาโลกภาพนี้ปรากฏภาพบุญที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 ทุกวันภาพบุญทุกวันทุกวันทุกวันที่เราสั่งสมภาพบุญ มันที่อยู่ในใจมันจะได้ไม่ วิบากกรรมเหมือนที่เราเคยทำมันจะได้มาแทรกนะ เอ่อมันช่วยได้เยอะ แล้วพอถึงวันพระครั้งหนึ่งบุพเพปตพีครั้งหนึ่ง นะวันพระใหญ่ครั้งหนึ่งเราก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลให้บรรพบุรุษของเรานะ ท่านมีโอกาสรับบุญได้ท่านก็จะได้ไป สุคติ นะลักษณะเนี้ย นะวันพระใหญ่ อุทิศบุญนะอุทิศบุญไปอุทิศบุญไป วันธรรมดาของเราก็ เติมบุญเปิดดูช่องซูมแล้วก็ ใจก็อยู่ในบุญเก็บภาพบุญใส่ไว้ที่ศูนย์กลางกายเก็บภาพบุญใส่ไว้ที่ศูนย์กลางกาย นะ เป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญที่ต้องทำนะและมนุษย์ไม่รู้ ก็เพราะไม่รู้นั่นแหละถึงเป็นไงถึงเป็นฝุ่นในมหาปฐพีไอ้คนรู้แล้วทำเนี่ยมีนิดหน่อย เหมือนฝุ่นในเล็บมือ เนี่ยนะ แล้วจะเห็นเรื่องราวเหล่านี้ชัดก็คือเมื่อไหร่ นั่งสมาธิไปมากๆจนเข้าถึงพระธรรมกายแล้วไปดูได้ ไปดูได้เรื่องพวกนี้นะ เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณกับจุตูปปาตญาณ นะการระลึกชาติของตนเองได้การรู้เห็นการไปเกิดมาเกิดของสัตว์ได้อย่างนี้ นะถ้าดีสุดนั้นคืออาสวัคยญาณ ญาณการทำกิเลสสวะให้หมดสิ้นไปนะนี่เป็นวิชาที่ต้องศึกษาในพระศาสนานะอ่านี่ก็เล่ามาแล้วก็ชวนพวกเราทุกคนนะเข้าซูมถวายภัตตาหารทุกวันเพื่อให้เกิดอาจินกรรม อาจินกรรมฝ่ายบุญนะเก็บภาพบุญไว้นึกถึงบุญอย่างน้อย ก่อนหลับตาแล้วเราตึกถึงบุญนี้ตึกถึงบุญนี้ทุกวันคือเราหายใจทุกวันนะกินข้าวทุกวัน ใช้ปัจจัยสี่ทุกวัน ซึ่งเราเนี่ยเป็นกำลังบุญทั้งหมดเลยบุญเก่าทั้งหมดใช้ไปทุกวัน แล้วเราก็สั่งสม ภาพทั้งบุญทั้งบาปต่างๆในตัวเราเยอะ นะทีนี้เราต้องกำหนดโฟกัสว่าให้เวลาในการสั่งสมบุญ ในหนึ่งวันนั้นเราทำ อย่างอื่นมามากเลยแต่ว่าเวลาในการสวดมนต์ทำภาวนานั่งสมาธิเราควรให้ เวลาในการสร้างบุญในการถวายทานแล้วถ้ามีโอกาสเปิดซูมได้ก็เปิดซูมถวายทาน อย่างนั้นน่ะมันก็จะเป็นการสั่งสมนะสั่งสมบุญให้ตัวเราเองด้วยแล้วก็สั่งสมภาพ บุญให้ฝังเข้าไปในใจฝังเข้าไปในใจฝังเข้าไปให้ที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  นะแล้วจะได้ก่อนหลับตาลาโลก จะได้ไปสุคติ นะ แล้วมีโอกาสดูแลใครรู้สึกว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วของชีวิตเลยนะพาเขาสร้างบุญ ประจำวันให้ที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  เรียกว่าช่วยคนเตรียมทำศึกชิงภพ นะเป็นบุญเป็นกุศลใหญ่นะก็เชิญชวนเราทุกคนนะ